สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทนะครับด้านหลังวัดพระแก้วปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแบบนี้นะครับ รับซื้อนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อ่าขอให้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับให้จบแล้วก็นะครับจะได้ทราบข้อมูลนะครับว่า เป็นเหรียญแบบใดที่สามารถนำมาขายกับทางช่องเราได้นั่นเอง ซึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี มีเนี่ยบอกเลยนะครับคำเดียวว่ามีร้านรับซื้อนะครับจากร้านดังๆนะครับหรือร้านรับซื้อนะครับทั่วประเทศที่ มีการรับซื้อเหรียญแบบนี้อยู่จริงๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ดูคลิปเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงมีราคานะครับแต่ถ้าท่านใดที่เป็น เอฟ ซี เราแล้วครับแล้วก็ดูคลิปของเรานะครับจะทราบนะครับว่า เหรียญแบบนี้นะครับมีการเล่นหาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับ นำเสนอข้อมูลกับรายละเอียดให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปดูนั่นเองนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับวัดพระแก้วนะครับถ้าเป็นบล็อกปกติบล็อกธรรมดาเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามีจำนวนการผลิตนะครับหลักร้อยล้านเหรียญนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ถามว่ามีราคาไหมก็พอมีราคานะครับเล่นกันอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า บาทต่อหนึ่งเหรียญนั่นเองเพราะว่าจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของปีที่หายากก็คือ ดูกันตรงที่ คำว่าหนึ่งบาทที่เป็นรูป นกนะครับวายุภักษ์นั่นเอง ในแต่ละปีเขาก็จะมี เรียกว่า ถ้าเรียกภาษาพระเครื่องก็เรียกว่าเป็นโค้ดละกันนะครับทั้งสองเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี สังเกตเห็นหรือเปล่านะครับว่า มีความแตกต่างกันมากพอสมควรเลยนะครับหลายๆท่านอาจจะ ไม่ได้ สังเกตดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าเหรียญที่ขายได้เนี่ยจะอยู่ในฝั่งของด้านซ้ายมือนะครับส่วนเหรียญที่มีทั่วไป สามถึงห้า บาทนะครับอยู่ที่ขวามือนะครับ สังเกตง่ายๆเลยอยู่ตรงที่ นะครับ พระบรมรูปนะครับหรือพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับของรัชกาลที่เก้าเนี่ยจะมีความแตกต่างจากเหรียญในบล็อก ทั่วไปอย่างชัดเจนเลยในส่วนของฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นตัวที่เล็กกว่าแล้วก็บางกว่านะครับสังเกตดูนะครับ นะเห็นไหมครับว่าฝั่งทางด้านขวามือนะครับจะเป็นฟอนต์หนากว่านั่นเอง นะครับเหรียญที่ขายได้ก็คือเหรียญทางด้าน ซ้ายมือนั่นเองผมรับซื้อเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะครับถ้าสวยๆหน่อยก็คือได้แน่นอน สามพัน นะครับ สภาพ สองพัน บาทเนี่ยก็คือสภาพที่เน่าๆเลยเละๆเลยนะครับ เขาก็จะมีจุดสังเกตที่ อ่าแตกต่างจาก เหรียญนี้อยู่มากพอสมควรเลยหนึ่งก็คือในเรื่องของ รูปลักษณ์ของพระองค์ท่าน แล้วก็ส่วนของตัวหนังสือนะครับเพื่อนๆดูคำว่าดอเด็กนะครับดอเด็กเนี่ยก็จะมีช่องว่างที่ห่างนะครับมากกว่าเหรียญทางด้านขวามือนะครับ เห็นไหมครับ สังเกต ดูรายละเอียดดูนะครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับติดต่อเราได้นะครับ ขายได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทางร้านผมหรือว่าทางร้าน ใครก็ตามนะครับ ที่มีการประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วที่รับซื้อจริงนะครับ ก็สามารถขายได้โดยไม่มีการทำใบรับประกันแต่อย่างใดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดที่มีนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อเราเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ